เสียงประตูไม้เก่าครีดดังสนั่นในความมืด ฉันก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกครั้ง บ้านหลอนที่เคยทำให้ฉันขนหัวลุกซู่ ไม่น่ากลับมาเลย ฉันพึมพำกับตัวเอง แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันห้ามไม่ได้ ปีก่อนฉันเจอกระจกบานหนึ่งในห้องใต้หลังคา มันสะท้อนภาพใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ฉัน คราวนี้ฉันตั้งใจจะกลับไปดูมันอีกครั้ง ไฟฉายในมือส่องสว่างไปตามทางเดินยาว ฝุ่นจับหนาเตอะ กลิ่นอับชื้นคลุ้ง ใครน่ะ ฉันสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา ฉันหันซ้ายหันขวา แต่ก็ไม่เจอใครเลย คงหูฝาดไปเองมั้ง ฉันปลอบใจตัวเอง เดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดน่าขนลุก ในที่สุดฉันก็มาถึงห้องใต้หลังคา กระจกบานนั้นยังคงตั้งอยู่ตรงเดิม ฉันค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ จ้องมองภาพสะท้อนตัวเองในกระจก แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ฉัน มีเงาดำทะมึนซ้อนอยู่ข้างหลังฉัน กรี๊ด ฉันร้องลั่น รีบวิ่งออกจากห้องนั้นแทบไม่คิดชีวิต เสียงหัวเราะแหลมสูงตามหลังมาติดๆ ฉันรู้แล้วว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงได้ชื่อว่าบ้านหลอน ที่นี่ไม่ใช่แค่มีผี แต่มีบางสิ่งที่ต้องการฉัน ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้ว